พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยพลาดตั้งแต่ตอนแรกคือจริงๆถ้าตำรวจมาค้นเนี่ยต้องระงับความโกรธแทนที่คุณจะพูดเงียบๆสงบสุภาพสุภาพว่าผมไม่มีอะไรและผมยืนยันว่าผมไม่ผิดอย่างแน่นอนคุณพูดแค่นี้ก็จบแล้วคุณพูดไปนี่เพราะคุณอาการเมาหมัดหรือเปล่าคุณยิ่งพูดยิ่งดูแย่คุณสุรเชษฐ์บอกว่าเส้นทางการเงินทั้งหมดไม่ได้มาที่ตัวเองเป็นเรื่องลูกน้องตัวเองไม่รู้จักมินนี่ความที่คุณอาการออกไม่มีทรงเลยทำให้คุณเนี่ยพูดออกไปด้วยความข้างแค้นคุณบอกว่าเรื่องนี้ผมไม่เอาคืนแล้วครับแต่ข้อมูลผมมีมากผมเปิดเมื่อไหร่ก็ตายกันหมดทำไมคุณสุรเชษฐ์ไม่เปิดเลยล่ะการที่คุณไม่ทำแล้วคุณมาอ้างว่าคุณมีข้อมูลเยอะเนี่ยนอกจากเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แล้วจะถูกมองว่าคุณจะใช้ข้อมูลนี้เป็นการแบล็กเมล์คนตำรวจทุกคนในวันนี้เนี่ยที่ขึ้นมาเป็นระดับผู้ใหญ่ในสตช.ไม่มีใครไม่รับเงินไม่มีใครไม่มีจริงๆผมคิดว่าตำรวจต้องปฏิวัติ มีคนอยากรู้จักมินนี่ว่าเป็นใครมาจากไหนเธอมาทำอะไรกับก๊วนตำรวจลูกน้องคนสนิทของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเงินของเธอพันล้านที่เธอมีอยู่นั้นเป็นเงินที่เธอได้มาจากการสะสมในการที่เป็นหน้าเสือขาใหญ่เคลียร์ปัญหาเรื่องตำรวจกับเจ้าของเว็บพนันโดยเธอทำตัวเป็นคนที่รับค่าตงทุกเดือนที่ทุกเว็บต้องส่งให้เธอเป็นประจำทุกๆเดือนคนที่ทำแบบมินนี่นั้นเมื่อถูกจับตัวแล้วศาลไม่ให้ประกันตัวแต่ปรากฏว่าคนที่ถูกจับตัวครั้งนี้เมื่อถูกส่งไปที่ศาลแล้วศาลก็ยังให้ประกันตัวไปเครือข่ายต่างๆของมินนี่นั้นอาจจะมีเครือข่ายที่มีอำนาจมากพอสมควรแต่เราไม่รู้เท่านั้นเอง สินค้าคงคลังน้ำมันดิบจะลดลงอย่างมากๆทำให้ตลาดน้ำมันอาจจะเผชิญกับปัญหาขาดแคลนที่รุนแรงที่สุดในรอบกว่าทศวรรษหน่วยงานพลังงานของโลกยังเตือนว่าจากสาเหตุข้างต้นส่งผลให้ราคาน้ำมันตกอยู่ในสภาวะที่เขาเรียกว่าสภาวะตกตะลึงหรือว่าออยช็อคนั่นเองค่าอะไรหลายอย่างที่ต้องใช้พลังงานจะต้องขึ้นอย่างมากมายที่สุดต้นทุนที่เพิ่มขึ้นจะทำให้ราคาสินค้าเพิ่มขึ้นซึ่งรัสเซียเขาเป็นมิตรเราอยู่แล้วแล้วเขาต้องการจะเป็นมิตรกับเราอย่างมากแม้กระทั่งอิหร่านก็พยายามขายน้ำมันมาทางเราแต่เราก็อ้างอยู่คำเดียวว่าติดอยู่ที่อเมริกาห้ามซื้อน้ำมันจากอิหร่านเวลาเราเดือดร้อนเรื่องนี้เนี่ยอเมริกาส่งน้ำมันขายให้เราราคาถูกไหมก็ไม่ ตามที่สีจิ้นผิงเนี่ยเขาประกาศเป็นแนวนโยบายใหม่แนวนโยบายนี้คือการปฏิวัติอุตสาหกรรมใหม่ของจีนงบประมาณทางวิจัยของจีนเนี่ยยังมากกว่างบประมาณประเทศไทย5เท่าซึ่งผมเห็นว่าหนทางนี้คือหนทางที่ถูกต้องและควรจะเป็นแนวทางการพัฒนาประเทศอย่างเช่นประเทศไทยเบื้องหลังความสำเร็จของจีนที่เติบโตทางเศรษฐกิจอย่างแข็งแกร่งคือการนำแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติที่เอาคนเป็นศูนย์กลางขับเคลื่อนประเทศจีนให้ความสำคัญกับทุนมนุษย์ส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นแม้ว่าอินเดียจะมีประชากรมากที่สุดในโลกแต่คุณภาพแรงงานและโครงสร้างพื้นฐานและการพัฒนาทุนของมนุษย์อินเดียต่ำกว่ามากถึงแม้สังคมอินเดียจะเปลี่ยนผ่านสู่ระบอบประชาธิปไตยยิ่งจำนวนประชากรอินเดียเพิ่มขึ้นแต่ว่าไร้ทักษะทั้งหมดนี้บ่งชี้ถึงจุดเปลี่ยนสำคัญที่เป็นเหตุผลง่ายๆว่าทำไมอินเดียประเทศประชาธิปไตยใหญ่ที่สุดในโลกจึงไม่สามารถเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจได้เหมือนจีน